สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเช่นเคยนะครับแจ็คหัดส่อง EP ที่ 6 แล้วนะครับผม EP นี้เราก็จะมาอยู่กับ กล่องพัสดุกล่องนี้นะครับผมก็เป็นกล่องพระเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา unbox แกะกล่องพระกล่องนี้นะครับเราจะมาดูกันว่า พระในกล่องนี้เป็นพระอะไรแล้วเราจะไปเจาะลึกถึงมวลสารแล้วก็ประวัติของ เหรียญหรือพระองค์นี้นะครับผม โอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไป รับชมดูได้เลยนะครับผมโอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะครับผม โอเค นี่นะครับ การห่อพระเนี่ยเราต้องห่อแบบนี้นะครับผม บางคนห่อพระมาห่อไม่เป็นนะครับ ทำให้พระเกิด ชำรุดได้นะครับแตกหักเสียหายได้นะครับผม นี่นะครับผม พระเขาก็จะห่อใส่ถุงซิปล็อกมาแบบนี้นะครับผม แล้วก็จะห่อด้วยกระดาษทิชชู่อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับไม่ให้หน้าพระเสียนะครับผม นี่ครับ สมเด็จใบสมอ 9นะครับรุ่นแรกเลยนะครับผมปี 2557นะครับผม พระองค์นี้นะครับสุดยอด มวลสารนะครับผม พระดีพิธีใหญ่นะครับผม คณาจารย์ร่วมปลุกเสกมีถึง7รูปนะครับผมคณาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกมีทั้งหมด7รูปนะครับ องค์แรกนะครับผมก็จะเป็น หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับองค์ที่2ก็จะเป็นหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วนะครับองค์ที่3ก็จะเป็นหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน องค์ที่4ก็จะเป็นหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับองค์ที่5ก็จะเป็นหลวงพ่อผาวัดโคกดอกไม้ องค์ที่6เนี่ย ก็จะเป็นหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอองค์ที่7ก็จะเป็นหลวงพ่อสมบูรณ์ วัดลำพันบองนะครับผมโอ้โห7คณาจารย์นะครับร่วมปลุกเสก สวยมากเลยนะครับผม รู้สึกว่ารุ่นนี้จะมีอยู่ประมาณ3พิมพ์นะครับผม นี่ครับ สวยมาก ท่านใดสนใจเช่าบูชาก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับผม ไม่แพงนะครับผม สุดยอดมวลสารนะครับผมรวยเพิ่มพูนนะครับ ใบสมอ9ใบนะครับผม นี่ข้างหลัง รูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับผมเต็มองค์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ ครับ เช่าพระกับผมนะครับมีแต่พระแท้นะครับผมการันตีพระแท้ให้ทุกองค์นะครับไม่แท้ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับผมรับประกันพระแท้ตามหลักสากลทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะ เป็นพระอะไรก็แล้วแต่ถ้าเช่ากับผมไปมีปัญหาคือผมรับเช่าคืนหมดนะครับผม โอเคครับ